จก่งพ้นบุญหลายอยู่ <c oughs> แต่ว่ามันมีเหตุพอจะ,ะนั้นกะเห็นตามเหตุก็แ่งกรรมพระเจ้ามุตตาด้วยกรรมมังสัตตวิภาชาติยะติทางหีนับปณิตตายะอันนี้บ่มีผู้ใดสิจัดการชีวิตเจ้าของได้บ่มีเลย พันยากะดีสามีก็ะดีพ่อแม่ลูกก็ะดีบ่มีผู้ใดสิจัดการในชีวิตของกันและกันใดแม้ชีวิตเทาเองเฮากับบ่มีสิทธิจัดอยากให้มันเป็นจัางสั่นอยากให้มันเป็นจัางซีบ่อยากให้มันเฒ่าบ่อยากให้มันแก่บ่อยากให้มันเจ็บบ่อยากให้มันป่วยบ่อยอยากให้มันตายบ่อยากให้มันเป็นทุกข์เอาสรุปสั้นๆกับบ่ได้ <c oughs> เป็นอย่างจังบ่ได้ติเพราะว่ากรรมเป็นผู้จัดเป็นผู้จัดสรรจัดแจงเหตีอย่างไหวกระซางมันมีผลบัดสืยางคือแกงกระห้ากินหมักเนาเนี่ยแหละห้ากินหมักเนาแต่อยากให้มันหวานมันก็บ่ได้แม่นตัว กินเกลืออย่างให้มัน <c oughs> สมเกลือกระโ o s e สมแมนบอลจังซินนะ <c oughs> ต่หมักหงใส่หมักพริกหลายๆแต่อย่างให้มันแซบมันสีแซบผู้ดใดซิมปุ๊บเผ็ดเพชรเพชรถ้าดีกว่าพุทธด,ดำมามักพริกใส่หลายจังซินนะอย่างให้มันแซบมันกระ b o แซบ คันเอาประเดกใสหลา่มันอย่าให้มันแสบมันก็บาเซิมปุบเข้มเข้มเข้ม,ขม,ขมพั่าะเห็นบ่รรดบ,บ่เป็นไปตามความขืดเงิดบ่หยาดโยมต้องเข้าใจปะนี่ได้ชีวิตเนเพราะฉะนั้นบ่าสรุปสันสันสันออพุทธเจ้าเลยว่าคิดดีพูดดีดี แล้วก็ทำดีๆบ่อยากได้ดีก็ได้บัญเห็นบะเือก็ตำหมักหุ้งใส่หมักพริกพอดีพอดีหมักน่าวกับพอดีพอดีหมักหุงใส่กันกับพอดีพอดีประแดกใส่กับพอดีพอดีกระเทียมใส่กับพอดีพอดีบ่อยากให้มันแสบ มันกระแซบแมนตัวเนาะพูดได้ซสมปุ๊บแซบพันวเห็นบอกซสียงย่ำได้กระแซบย่ำมันยังขึ้นหอดบันโอ้ยจะเป็นเพิ่นต่ำแซบพันว่าเห็นบอกจังเสียอ่ะถ้าคิดดีพูดดีทำดีแล้วชีวิตมันก็อร่อย วูาจากชีวิตอร่อยบอฮะชีวิตอร่อยมันเป็นยังไงเคลื่อนกับตตมัหุงแสบนี่ละ่ะบติ <c> ี <oughs> แมนตัวบะจมแมนบอหอบแต่ประแดกใส่ก็บ่มีผัวมักพริกเอามาไวห้หายก็จะหอบไพโพดถึงคำันเผ็ด หายกันเห็นบ่แต่ว่าคันแสบหลดบ,บ๊อบบอกแนวอื่นนะ <c oughs> ชีวิตที่มีแต่ความดีก็เหมือนกันผัวก,กะดีดีเมียก,ก็เลยปลื้มอกปลื้มใจนอผัวก,กะบอก,กินเหล่าบอสูบยาบอสูบป,ปินเกงกันชายาบายาอีหยงัง <c oughs> เหตการเหตุงานอดทนบนอกใจเมียเป็นตนเมียหลดเย็นเย็นเห็นผัวย่ำดก็ดีอกดีใจผัวไปใส่มาใส่กระชื่นอกชื่นใจความดีแล้วมันเป็นอย่างสัตว์มันชีวิตมันกัะแซบส่วนเมียก็น้าบูดกรบโบเป็น <c oughs> แมนตัว เคยเห็นคนนาบูดบัญญัติโยมเนาะจังเจนาเพราะฉะนั้นยันาบูดรฝากเด้อมันบ่แซบเห็นป่แต่มาหงษ์แสบสำเร็จกระสางขณนาบูดยังบ่แสบอีกสะแตกซะพันวะห่วยโอ้ยกูเกินบรลงดอกปัสสาวี เห็นบอกมันบมดแสบปนันใดเจ้าินะเพราะฉะนั้นย่านาบูดย่านาบึงต่อกันเด้อฝากไว้เฮ็ดดีน้ำกันเบาดีน้ำกันขิดดีน้ำกันบางครั้งบางเข้าบางคนอาจชนาบอก่อยบานปนใดแต่ว่าเฮ้ากับว่าเอากันเห็นเมียนาบูดผัวกับว่าแม่แม่ขึ้นจากนรกเถอะแม่พ่อกรัว ก่ว่าเส้นตัวผัวก็ดีจะไปสุกโลงนรกไหนผัวบางคนไปจับตีบจากแต่ละสุกเมียลงนรกขุมใหญ่ต่ออีกยังวะเห็นแม่นาสีบดบรจะแม่นาบูดพันว่าผัวบะแม่ก็ว่าถืออยู่มันกั่ันทุบดินบดก็เรื่องของใครตัวพันว่าลงนรขุมนรกใหญ่ต่อไปอีกยังวะเงิดบ่จังสินาขันบอกเข้าใจกันแม่ เมียก็คือการกันเนินผัวบ่คอยสบายใจพ่อพ่อขึ้นจากนรกเธอพ่อแม่าญาติว่ากันจริงๆแข่นเข้าว่าดีๆจ,จริี่แหละการเป็นยังว่าอยู่ยังอยากบุงนรกจู่ว่าอันตามสบายเธอพ <on> ่อเ้อแต่ว่าฉันตัวแม่บอรงนรกนั่นด้อกต่วาเฉันตัวเพราะพระเจ้าบนันดาบ่ายหยนาญโยมทั้งหลายคนบางคนไม่เข้าใจ คนบางคนก็เข้าใจคําว่านรกเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้ามาตัดไว้ <c oughs> ดูก่อนอาน o นผู้ใดใครก็ตามเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรกชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หลงอยู่หลงนะานนนคนหลงเข้าใจผิดอย่างนี้ ความจริงอานุ์คนจะไปตกนรกจริงๆนั้นมันต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายเห็นบ่มันต้องเป็นสัตว์นรกตกนรกแต่บอได้ตายนั่นเป็นอย่งไหตีความโกรธน่าริยาดโยมทั้งไรภาโกรธภากระตกนรกเงิดบบวบเกี่ยวได้วัดศูนย์เทาะ เห็นบ่ไผยเคยเห็นสัตสนโลกแน่ขืดเบิ่งเคยเห็นบ่ไม่ใช่เพลศเฮือเฮือเฮือวัศนเนาะสวนมากหลวงตาถามพระก็บอกเคยแค่ไหนพันว่าหลวงตาเลยถามต่อเคยเห็นคนหนนาบูดบอคณะเห็นพระไตรกะสร้างหนาบูดบูดนั่นแหละคือสัตว์นรก เด้อช <krit> <mermaid> <sk> <co> ื่อว้าใหอันนี้ธรรมะพทธเจ้าตาดใหดอานนคนตกนรกก็คือคนโกรธนั่นแหละความโกรธเกิดร่วมกับจิตเวลาใดนั้นคือจิตของเขาอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรกเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตายานแมนบอบูดยังบ่พ่อยังเค็งอีกบัานนี้ ตากะเขียวเห่าเห่าเหลียวเบิ่งผู้ใดลบเป็นเราวผู้หนะเห็นบออันตาสัตว์นรกแหมกึ่งเซตผู้ใดห้อยลบเห็นบ่เคยเห็นบอญาติโยมคันเคยเห็นพึงชาตวันนั้นแหละคือจิตอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรกอันนี้พระเจ้าแสดงทำไว้เพราะฉะนั้นนัน หลวงตาเลยเขียนแบบยานาบูดเดอร์ไปอ่านเอาเดอร์ไปไปหอแกว้วอ่านเอายานาบูดเดอร์วะั้นยานาบึงยานาเคงยานาง้อย่าสร้างคนอย่าสูญหายคนอย่าเขียดหายคนเป็นตนเห็นบ่พอหลวงตาไปศึกษาธรรมะตัวนี้นนะพุทธเจ้า,าบุตรสายจังสันยี่หนี่นาบูก็คือสัตว์นรก เห็นป่าเจตใจในพระภูมของสัตว์นรกเพราะเรามนุษย์เนริยะโกร่างกายเป็นมนุษย์แต่ิตใจในพระภูมิของสัตว์นรกจังสินาพราะฉะนั้นผู้ใดยอยากมีความผาสุกสรุปสะบ่เคียดบ่ศูนบ่ปล่อยบ่ดาบ่สร้างบ่ตัวคิดดีพูดดีทำดีชีวิตมันจะเ็นยเย็น ตื่นเช้าขึ้นมาก็คิดดีพูดดีทำดีกลางวันก็คิดดีพูดดีทำดีก่อนนอนก็คิดดีพูดดีทำดีหลดสเวนสเวลนชีวิตแม่พ่อยากได้ความสุขมันก็เกิดขึ้นความดีทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ต้องอยากได้แต่ถ้าคิดดีพูดดีทำดีแล้วยอม ได้ดังที่เราปรารถนาอันนี้พระเจ้าบรนดาไหวพันยังว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้สามและประณีตเห็นบ่นกเพราะฉะนั้นผลแห่งกรรมนันลีิจัดสรรให้เบิดสุสิิงสุอย,ย่างพระนันมนีพอต้องอินบนโทรมาโอ้ยลงตาผมไปหอดหลงบานเลยเด้อพันว จะนอยก็จะเดเขาห่องพาตัดพันว่าเนื้อบ,บอ่ของหักได้เนี่ยหมอว่าตัดออกสาวัสันทั้งสองขางเพราพนว่าตัดอย่างเผือก็เข้าตอนหมูนี่นะเข้าใจตัวพาพาแล้วก็เอาหำหมูออกจากที่นะหมอเล็ดแน่ห้เอาออกทั้งสองขางซาพันว่า น้อมเสียเห็นบอกเพื่อรักษาชีวิตจังว่หลงตาเลยว่าเออเดสิแพรเมตตาให้ได้ละเด้อว่าฉันให้หายเศร้าไว้แล้วมาบวชชาตัดออกแล้วล่ะว่าฉันนอน,อนอโอ้ยตัดหำม,มันจิรรม,มดาเห็นบอกอันนี้โทษของกาเมสุมิชาจารย์เฮ็ดเองไว้นะไปเล่นเมียเขามา โรกขามา่าอาจจะเป็นหลายพบหลายชานหลายกับหลายกรรมมนิเศษบาบมาเลยติดตามมาก็เลยมื่อเนี่ยใให้หมอตัดออกว่า <c oughs> เห็นบอกคุบอาจา์เอาบาบออกมันเบิดได้เคยเห็นมากมดนี่ให้ระมัระว่างญยติโยมคือกันเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมมันจัดสรรให้ทั้งสิ้นเพราะนั้นหลวงตาอนมโมทนามาน้อก,ก็สมควรเกี่ยกาสอมในเวลา ส่วนรถจีนนำอันเชิญวุทธาูมานะครับยังไปยูเทิร์นอยู่นะครับพระเดชพระคุณลุงตาพระเดชพระคุณลุงตาขายับมาน,นิดน้อยที่ไทยวันศิ์ชา์จชาตไปหาอุไดปุนใดครับเนี่นะ ครูาบาอาจารย์ขยันเพื่อเจ้น้อยครับที่ไทยมันติดอยากให้รถไม่โดนมอเตอร์ไซค์ออกเจ้าน้อยอยังสินะเอเอเ้าไปถ่ายมุมนิดนะถ่ายเห็นมันไถอยรถขึ้นไปคุณใช,ใช่ไหมบอกแล้วถอยรถขึ้นไปคุณถือเอาสมุดนี้มาหอีกจั้หน่อยถอยรถขึ้นไปคุณสีแหนมันนี่ถอยขึ้นไปเจ้าน,น้อยทีมนถ่ายภาพหมู่รวมกันหน่อยนะครับพิเศษพิเศษนะครับเใช่ไหม หมือนกลับเด้อทีนี้เด้อมาแล้วนะครับพุทธรูปนักปรกนะครับมาถึงแล้วนะครับนี่ยุตน่ายุตนา เองรถเด้อไม่ได้เลยแม่สักวันะไปคุณแม่จะไปประชุมไปดูรางตาเหาอดอกเย็บแป๊บหนึ่งเย็บแป๊บหนึ่งเพิ่นเตรียมโตกันนะครับท่านสอสอสมยิงบัวบุตรนะครับมาร่วมงานด้วยนะครับวันนี้พิเศษเด้อนะครับเด้อนะครับไปไปไปไกลรังตาเพื่อละคุณเด้อเอาเครื่องเจ็ดโมง อืมฮัลโหลโอ้ดังดีอยู่โอ้ยขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่น้อผู้พิทักษ์สันติราชขอบคุณหลายหลายเอาเหลียกรถเค็มนะวันนี้ท่อนพันธุ์ตั้งหวังใจพุรถเคศเอาเป่าไทยเด้อสาธุสาธุนะครับ <c oughs> สสสมยิงบัวบุตรนะครับอยากจะถ่ายรูปกับพระเดชพระคุณน้องตานะครับก่อนที่จะไปทําหน้าที่นะครับหลังจากมาร่วมบุญร่วมกุศลในช่วงเช้าเ้านะครับวันวิสาขาบูชานะครับสาธุอนุโมทนาเด้ออีกน,นะครับรถเคีนมาถึงแล้วนะครับเอาขออนุญาตหยุดไทายนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อน,นะครับเพื่อจะได้